เออ ในที่สุดเลยไอเทวดานั่นก็เสร็จเรา
โหฉันบอกแล้วไงว่าถ้าแกร่วมมือกับฉันตั้งแต่แรกนะมันก็จะออกมาดี
เฮ้ยฉันน่ะจะเคลมน้องเมย์เป็นของฉันแล้ว
ฮึม นี่ตอนนี้นะฉันมีพลังเยอะกว่าแต่ก่อนอีกฉันจะบอกให้ว่าฉันน่ะต้องมีชีวิตอยู่เป็นพันพันปีแน่นอน
เอาแล้วท่านจะไปอย่างนี้แล้วเหรอ
เอา จะอยู่ทำไมล่ะฉันก็ต้องไปเที่ยวโลกกว้างใหญ่อันไพศาลอันนี้สิ
อ๋อ เออโอเคโอเค
ว่าแต่ก่อนท่านจะไปช่วยทำให้ข้ากลับกลายเป็นคนก่อนได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ร่างนี้มันลำบากอ่ะพอดีฉันอยากเต้นซีวอลแล้วอ่ะเห็นใน TikTok มันเต็มเลย จอบซีวอลเอ้า จอบซีวอล
เออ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 ลืมลืมลืมเลยอ่ะเดี๋ยว ไล่มนต์หน่อยละกัน อืม
โอ้โอ้
อ๋อ
ผมครับ โอ้ยขอบคุณครับ แล้วมา
เออไม่เป็นไรงั้นฉันไปเที่ยวโลกกว้างก่อนละกันแล้ว
รอดแล้ว
เออเจอกัน
ไม่เห็นเปลี่ยนเลยหน้าก็เหมือนเดิมนี่
โห นี่เป็นเพราะฉันเลยนะเนี่ย นายถึงต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย
นั่นสิเป็นเพราะเธอเลย
เธอก็นะ ตอบย้ำฉันอยู่ได้ โอ้ย
นั่นดิแล้วทีนี้จะทำไงเนี่ยเธอทำให้เทวดาอยู่สภาพอย่างเงี้ย
โอ้
ฮะ
ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำแบบนี้ระวังโดนสวรรค์ลงโทษนะ แย่ละแย่แน่เลยเธออะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ โอ๊ย คิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยโอ๊ย
ไม่รู้นะฉันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะฉันกลัวฉันกลัวมากเลยไม่เอานะไม่เกี่ยวนะไม่ยุ่ง ฮะ
โอ้ อ๋อ รู้แล้ว ก็ให้นายคนนั้นช่วยไงล่ะ
คนไหนเหรอ
ก็ตอนนั้นน่ะ ตอนที่เจมส์โดนทำร้ายใช่ปะ ก็มีคุณลุงคนหนึ่งมันใช่คุณลุงหรือเปล่า ก็มีคนคนหนึ่งนั่นแหละ เออมาช่วยไล่ป้าเจ้าของหอนั้นออกไปอ่ะ คนนั้นน่ะต้องช่วยได้แน่ๆเลยอ่ะ เขาต้องรู้แน่ว่าเจมส์เป็นใคร เดี๋ยวต้องไปหาก่อน
ป้าป้าเจ้าของหอ แล้วแกจะกลับมาไหมเนี่ย
เออ นั่นดิเราอยู่หอป้าแกนี่หว่า เฮ้ย เสียง เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าป้าแกกลับมาแล้ว
เฮ้ยล็อกประตูสิรออะไรอ่ะ
ล็อกอีก
โอ๊ย
ล็อกให้มาก่อน
โอ๊ย เดี๋ยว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 
อะไร
แล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอ่ะ
นั่นดิ
โอ
เออ๊
ย
จะออกไงล็อกล็อกประตูไปแล้วสามอันหนึ่งสองสาม
ครับท่าน
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังตามปีศาจป้าไปอยู่ครับ อีกไม่นานก็น่าจะเจอในไม่ช้าแล้ว
แล้วเทวดาคนนั้นล่ะ
ตอนนี้หมดพลังไปแล้วน่าจะสูญสลายในไม่ช้าครับ
ถ้าเอาพลังจากปีศาจมนุษย์ป้ากลับมาได้เนี่ย ก็จะรักษาเขาได้นะ
เรื่องนั้นผมทราบดีครับ
อืมพยายามเขาล่ะ
ครับผม มันได้ปั๊บเลยว่ะ
จะออกไปจริงๆเหรอ
จริงสิก็ฉันต้องไปตามหานายคนนั้นน่ะ
โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวบอลลี่อ่ะเฝ้าเจมไว้ก่อนโอเคไหม
โอเคได้ดิ เฝ้า
อย่าทำอะไรเจมนะ
ไม่ฟังอ่ะเอ้ยไม่ทำ
ไม่ฟังอะไรล่ะ เอ้า เอ้าทำไมออกได้แค่นี้เดียวอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ บานนั้น ไม่ได้เนี่ย
ต้องให้ฉันช่วย
ใครอ่ะ
ขึ้นมาสิ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเร็ว
ห้องนี้เหรอ
ช่วยด้วย
โอ๊ย แกอยู่ไหนเนี่ยเป็นคนเหรอหรืออะไร อันนี้เหรอ
เอาฉันไปที่ประตู
เฮ้ยขนลุก แกจะไม่กัดฉันใช่ไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอกนะ
เฮ้ย
อุ้มฉันไป
ทำไมไม่เลื้อยมาเองล่ะ
เลื้อยได้ก็ไปแล้วเนี่ย
อะ
ไม่
เฮ้ยมันก็ขึ้นมานี่
เออนั่นแหละนั่นแหละจบเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากรู้หรอว่าฉันคือใคร
แล้วเธอคือใครล่ะ
โอ้ฉันอยากจะเล่าแล้วเกินฉันน่ะโดนไอ้ป้าเจ้าของหอเนี่ยขังไว้ในหุ่นเนี่ยเนี่ย เนี่ยป้ามใจร้ายมากเลย
อีป้านี่มันก็ใจร้ายจริงๆแหละไปงั้นเดี๋ยวฉันจะลงไปแล้วกันเดี๋ยวบอกทางฉันไป
นะไป ไปฉันจะช่วยเธอเองนะ
น่ากลัว
เร็ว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 ก่อนนั่นจะมาเร็ว
ฉันรู้แล้ว
เร็ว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 
ฉันก็รีบเหมือนกัน
อ่ะรอตรงประตูนะแป๊บนึงนะโอ้ยจำปังจีโจกับอะไรไม่ใช่ เปิดดิเปิดเลย
ให้เปิดเลยเหรอ
เออเปิดรอดิ
เอ้าเปิดได้แล้ว
นะธรรมดาไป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  โอ้ยจะรีบไปไหน
เอ้าฉันก็ต้องไปหาคนคนหนึ่งมาช่วยเจมไงล่ะ
ช่วยเจมส์ ฉันช่วยเธอได้นะ
เธอมีพลังงั้นเหรอ
เฮ้ยฉันสามารถพาเธอไปหาคนที่เธอตามหาได้นะแค่เธอนึกภาพเขาคนนั้นให้ชัดเจนก็พอ
ง่ายขนาดนั้นเลย
ฉันก็เคยเป็นแบบเทวดาที่นอนอยู่ในห้องเธอแหละ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวนึกหลับตาเลยนะ นึกเลยนึกภาพเลย
อืม
ไงเจมส์เพื่อนรัก
เอ้าซีน นี่จัดการไอเมย์ไปยังอ่ะ
ยังเลยว่ะ ก็ว่าจะจัดการวันนี้แหละไม่มาทำงานปะ
ไม่นะไอเมย์ไม่ได้มาทำงานนะวันเนี้ยไม่ได้มาไม่เห็นเลย
น่าจะอยู่หอแน่ๆเลยวันเนี้ย
รอ ไปจัดการเลยปะล่ะ
เฮ้ยรออะไรอ่ะ
อ้าว
แน่นอน
ไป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 
ไปก่อนนะเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกัน
เออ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 โชคดี
นี่
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย
ช่วยเจมหน่อยได้ไหมช่วยเจมให้กลับมาเป็นปกติหน่อยได้ไหม
อะไรไม่ใช่เรื่องของฉันนี่
เอาไปไหนช่วยกันก่อนสิ
ไม่อะไร
นะ
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
กอดขาก็ได้
ไม่
โอ้นะช่วยหน่อยนะ
เอ้ย อะไรของเธอ
ช่วยเจมหน่อยนะ
ไม่
ให้นับขนขาก็ได้
ไม่จะรับทำไมเราปล่อย โอ้เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
จริงเหรอ
เออ
ดีใจจังเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวจะไปช่วยหานี่ไง
ถ้าหาเจอนี่สามารถจัดการมันเลยได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่แล้ว
โอ้โหแล้วสามารถลุยเลยได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้
เออ my god งั้นก็นึกถึงภาพยายปีศาจนั่นสิ
ได้ ตัว teleport นี่แปลกเว้ย เจอตัวสักทีนะเยปีศาจ
นี่แกเจอฉันได้ยังไงเนี่ย
แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับฉัน
หน่อยแกนั่นเองที่ช่วยพวกนี้เอ้า แล้วคนสวนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเนี่ยตั้งแต่คราวที่แล้วแหละ
ฉันน่ะเหรอ แค่ตำรวจเทวดาที่ผ่านทางมาไงล่ะเบบี อะไรเนี่ยจะแปลงร่างออกจากเฟรมแป๊บนึง เออแป๊บนึงขอเท่หน่อย เฮนชิน ไก่จ้า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไม่ตอบ
อะไรวะ
เอาละจังหวะงงเนี่ยแหละ
ยังไม่จบเพลงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เร็วไป
ไปหาเจมส์
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ฉันได้พลังเจมมาแล้ว
เฮ้ยเร็วดิช่วยเขาดิช่วยเขาเร็ว
ว่าไงจ๊ะน้องเมย์
แกมาได้ยังไงเนี่ย
กับหนุ่มเทวดาสุดหล่อนอนนิ่งมันผักเลยนะ ไอ้ตุ๊ดถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ออกไปซะ
ไม่ฉันไม่ยอมให้ใครทำเพื่อนฉันหรอก
เอ๊ะ เอ้ยออกไป มาฉันนะ
ไปไปเข้าคุก โอ้ยเรื่อง
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจะมาเอาคืนอย่างสาสม
ครับจะรอวันนั้นนะ
อืม แกนี่ยังไม่เลิกรังแกผู้หญิงนะ
ไป
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย
อี
เจ๊ไปไปไปเร็วขอออกไปก่อน
เจ๊ บอลพี่ฝากด้วยนะ
โอ้ไม่ ไม่ ไม่
ฉันจะอย่าเยื่อความเป็นผัวให้แก
หวังว่าเรื่องทุกอย่างมันคงจะจบแล้วสินะ
เออใช่จบแล้ว แต่ตอนนี้หิวมากเลย
ไปเดี๋ยวพาไปกินมาม่า ไปทางนู้น